สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้ มีลูกค้าสั่งเครื่องหยอดข้าวโพด2แถวจานคู่นั่งขับมานะคะ ลูกค้าที่อำเภอ แม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะ สั่งมาเรามาส่งให้ที่ไปรษณีย์นะคะ ตัวนี้คือรถไปรษณีย์นะคะ ส่งที่ไปรษณีย์นะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะของถึงอำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางนะคะไปรษณีย์จะโทรหานะคะ เราก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วไปจ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งทั่วไทยทั่วประเทศนะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ ที่เบอร์โทร 0944699224 ค่ะ ดูคุณลักษณะโดยรอบของเครื่องนะคะ คานจะเป็นคาน2ชั้น คานความกว้างของคานก็คือ1เมตรนะคะ คาน2ชั้น ความกว้างของคาน1เมตร จานเป็นจานใบขี้เมานะคะ จานแหวกใบขี้เมาตัวนี้ความกว้างของใบนะคะก็คือ14นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูในถังนะคะ ดูในถังข้าวโพดค่ะ จานอยู่ในถังนี้จะเป็นจาน4นิ้ว4หุ่นนะคะ จาน4หุ่นนี้ข้าวโพดจะลงอยู่2เมตรค่ะ ระยะห่างต้นข้าวโพดก็คือ20เซนนะคะ แล้วเราก็จะแถมไปในถังนี่แถมไป1คู่นะคะ คือจาน3หุ่นครึ่งนะคะ จาน3หุ่นครึ่งที่เราแถมไปนี้ข้าวโพดจะลง1เมตรนะคะ ระยะห่างต้นข้าวโพดก็คือ15เซนนะคะ ร่องนะคะ ระยะห่างของร่องจากร่องหนึ่งมาหาร่องหนึ่งก็คือ65เซนนะคะ ระยะห่างของร่องนะคะ มาตรฐานนะคะ ตัวนี้ มาตรฐานค่ะ ถ้าสนใจก็ทักมานะคะ เบอร์โทร 0944699224 ขอบพระคุณลูกค้าอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางมากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตร สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด2แถวจานคู่มานะคะ เราส่งให้แล้วนะคะวันนี้ค่ะ ส่งทางไปรษณีย์ค่ะนี่รถไปรษณีย์ค่ะ เก็บเงินปลายทางค่ะ ขอบพระคุณมากนะ สนใจก็ทักมานะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ